ชื่อของเขาคือ แสนสะท้าน
สวัสดีครับผม
แสนไทย
ซ้อมครับทำร่างกายครับ ทำร่างกายไปขาของ เมียบอยูมันนี่ขึ้นนี่ผมสิลุย
ผมไปด้วยนะ
ท่าน ฮะ
ไปน้ำ
ไปใส่มึงสิไปใส่
ค่าของ
ฮะ
ค่าของครับลูกพี่
กูพาไปขาหนูไหม ขาหนูกินนี่ไปกับกู เอาเลย
เทรนเนอร์เทรนเนอร์สุดหล่อครับโอ้โห
แลมโบเล็กครับ
สิเตส
แลมโบ้เล็ก
โอ้โหไม่เล็กแล้วนะกูดูแล้ว
แลมโบเล็กครับ แต่ก่อนชื่อแลมโบเล็กนะครับ
มาครับ
ยับมา ยับมา
โอ้ต่อยมัดมาเลยนะเจ็บต่อยมัดมา
นะครับ
ยับมายับมาต่อยมา
นี่ แฟนคลับครับโอ้โหสุดหล่อ แฟนคลับสุดหล่อครับ
หนึ่งทีมาหนึ่งทีมาหนึ่งทีมาครับโอ้ย
เสียยิน
เน้นมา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  หนึ่งทีมาหนึ่งทีมาครับโอ้ยสองทีมาสองทีมาครับครับมาโอ้ย
โอ้ย จ้างตำรวจจ้างตำรวจมาจับเป้าให้ครับ
ไอ้ ไอ้โอ้ย
ปักเข้าไป
หนึ่งทีมาหนึ่งทีมาครับ
อ่าฮะ โอ้ยโอ้ย
สองทีมาสองทีมา
อ่าฮะ อ่าฮะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ยังเสียงดังเหมือนเดิม
ปังไงโอ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้ย
ยโอ้ย
เทรนเนอร์ เอาเอาแกล้งเทรนเนอร์ครับโอ้โห แกล้งแกล้งเทรนเนอร์
โอ้ยเลยครับเพลเลยวะ
ครับ
เออซ่า
หนึ่งทีมาหนึ่งทีมา ครับมาสองทีมา ครับครับมา ทีมาทีมา ทีมาทีมา
ไม่ยอม
โอ้ย
หนึ่งทีมา
เสียยิน
อ่า
ครับมา หนึ่งทีมา
นวดไป
ครับมา
โอ้ย
สองทีมาสองทีมา
ลูกพี่เอากี่นาที
สามมา โอ้ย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 
สองนาทีกูจะไม่รอดแล้ว
ทำร่างกายลูกพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยท้องหน่อยนั่นนะ
สามมาดิโอ้ย โอ้ย
ดีโว้ย
ทีมาทีมา ไป
ไอ้
โอ้ย
เด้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 ไปเด้
ไอ้
หมดแรงเปล่าหมดแรงเปล่าครับ
มาเด้
ปากเขียวแล้วปากเขียวแล้ว
โยกไปเฮ้ยเตะดิกันเนอร์ แทงอย่างเดียวเลยดีกว่า
ไม่เข้านะไม่เข้านะ
โอ้
ลูกพี่สองนาทีแล้วนะ
เออได้สามนาที อ่า
หนึ่งทีมาหนึ่งทีมา
อ่า
หนึ่งทีมาหนึ่งทีมา
อ่า อ่า
เสียยิน
สองทีมา
โอ้ย
โอ้ย
ครับ
เอาดิปิดแล้วนะ
หนึ่งทีหนึ่งที
เครื่องติดแล้ว
มา
ปัง
เน้นมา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 
เครื่องติดแล้ว
โอ้ย
ศูนย์ในเมียนะมือนี้มาระบายครับ
แมงแมง
โอ้ยคำช่วยชีวิตครับ
โอ้ โอเคครับมาดู
สามพัน
พักพัก
พักพักโอ้ย
บวชแล้ว
โอ้
บอกเนี่ยเอ๊ะ
โอ้
หัวมาโอ้
โอ้ อันนี้ลง ยูทูบ ป่ะเนี่ย
ยูทูบ ยูทูบ
อ๋อ
แทงมาดิ
อะไรอะไรวะเนี่ยโอ้ย
โอ้
ไม่มีสะเทือน
เฮ้ยโอ้ย
นะครับแสงยิน
เฮ้ยโอ้ย
อีกแล้วลูกนี้ ลูกหากิน
จ่าโบครับจ่าโบ
ไอ้โอ้ย
โอ้
เจ้าหมดเหรอ
ลาพักร้อนมาปั้มไม่แสงกระทานครับ โอ้แข็งเลยจ่าโบ
ไอ้
โอ้โคตรใหญ่อะ ไอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ยวิดพื้นโชว์อีกโอ้โห
ห้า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 ต่อห้าแล้วครับได้ไปห้าเข่าแต่ว่าล้มอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยลัมโบ
ได้ไปห้าเข่าแต่ว่าล้มอ่ะ ตีไม่ได้ตีไม่เห็นอ่ะ
พรุ่งนี้ลุกไม่ขึ้นครับทั้งสองคน โอ้
ไอ้
ไอ้ฝน
ไอ้
โอ้ จ่าโบแข็ง
มาดิ
เฮ้ย
ไอ้ฝน
เฮ้ย
ไอ้ฝน มาดิ เอาขึ้นใหม่เหมือนเดิม
โอ้
มาดิ
แดงต่อครับ
เฮ้ย
โอ้ยเหมือแสงทาน แสงทานต่อแล้วครับโอ้ย
ไอ้โอ้
ตี เฮ้ยสูงๆหน่อยครับกรรมการ
ตีโอ้ย
โอ้ย
โอ้
เอาหักไม่ลงแล้วโอ้ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนละ ไอ้สนละ โอ้
โอ
ย้ โอ้ยดูดิ
ย
โอ้ยลูกเดียวเลย
สองนาทีผ่าน
โอ้ย
สองนาทีแล้วสองนาทีแล้ว
มาแล้ว
สามนาทีครับ
โอ้มันจะเข้า
สามนาที
โอ้ย โอ้ย
โอ้เพิ่งสองนาทีเองโอ้
เฮ้ย
โอ้จ้าโบครับโอ้
อะไรวะ โอ้ยโดนเข่าเดียวครับเมื่อกี้ยัดไส้เข่าเดียวครับ
โอ้แทงกระจับครับจ้าดู โอ้มาได้ลืมแทงกระจับ
มวยอ่อนครับมวยอ่อน
โอ้โห รู้ไหม
มาดิลุกมาดิ
โอโอโอเคยังครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ยังไม่สามนาทีเลย
สวัสดีครับ
เออ มาดิ
โอ้ ครับผม
เดี๋ยว
หยุด
กรรมการ
เฮ้ย
ไอ้พักโยจะแทงกระจับมั้งน่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
จาโบว่าไงครับจาโบ
โอ้แทงกระจับ
แทงกระจับแล้วครับโอ้อย่าแทงกระจับแทงสูงหน่อยครับพี่
มาดิ เฮ้ย ยกไหนแล้วยกยกสามหมดยกยกสี่ครับ
สามนาทีแล้วเนี่ย
ยกนี้
เอาถ่ายมา
จะเป็นของใครครับ
ถ่ายมาอีกคลิปป่ะหรือว่าไง
ถ่ายเลยถ่ายเลยตั้งกล้องดีๆถ่ายเสียบไม่ต้องตัด เอาดิ ฝากติดตามช่องแสนสถานไมพีเคด้วยนะครับกดไลค์กด
โอ้
subscribe ครับโอเคครับ
โอ้
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
โอ้